อาจารย์นะครับผู้อำนวยการและก็อาจารย์ทุกคน ขออนุญาตแนะนำตัวนะครับ คุณอาคุณอาคือ ยศตำแหน่งทางทหารคือพันเอก พันเอกเอกดนัยจุลบลครับ เป็นผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่หนึ่งสองคืออยู่ที่เนี่ยนะสำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาส่วนคุณลุงเนี่ยต้องบอกคุณลุงละคุณลุงธนากรพันตรีธนากรพันโทธนากรนะครับ เป็น ผู้บังคับหน่วยพัฒนาคุณภาพชีวิต ซึ่ง คุณลุงเนี่ยเขามีหน้าที่ที่ส่งเสริมอาชีพส่งเสริมการเกษตรนะครับ ให้กับชาวบ้านในพื้นที่ที่หน่วยที่หน่วยทหารทำงาน ที่หน่วยคุณอาเนี่ยไปทำงาน ทหารตำรวจ ใครอยากเป็น อ่ายกมือใครอยากเป็นพยาบาลมีไหมพยาบาล ไม่มีเลยอ่ะอ๋อมีพยาบาลใครอยากเป็นทหารมีป่ะหนุ่มๆสี่คน นะครับ ฐานหลักๆของเราก็จะมีฐานปลาฐานปูอยู่ตรงนี้นะฮะแล้วเดี๋ยวจะพาน้องเนี่ยเดินไป
พูดมันก็คืออัตราส่วนที่การไม่เราจะเพาะพันธุ์ก็คือตัวเมีย สามตัวผู้เราก็เอาไปปล่อยในในสระเรา อัตราส่วนก็สามต่อหนึ่งตัวเมียสามตัวผู้หนึ่ง มันก็จะให้ไข่
เป็นพื้นที่ของโคกหนองนาโมเดลหรือโคกหนองนาครับ ส่วนที่ห้าก็จะเป็นส่วนของศูนย์สาธิตการตลาด ครับ
ถังขยะ ถังขยะจะอยู่ด้านหลังนะครับ จะเป็นธนาคารขยะ เพื่อที่จะคัดแยกแล้วนำไปขาย ให้รอบพื้นที่ เวลานั้นเราปล่อยน้ำให้ ต้องต้อง ที่เข้าทาง
ในการเลี้ยงปลาดุกในบริเวณขนาดหนึ่งคูณสองเมตร หรือว่า สองตารางเมตรนี่แหละ เราบริโภคปลาดุกทุกวัน สมมติว่าหนึ่งครอบครัวบริโภคปลาดุกวัน
ครับ แล้วก็ เหลือง ลำละเอียดแล้วก็ใบข้าวเนี่ย จากผลวิจัยของ
ในการตรงงบ